สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกครับ เราลองมาดูกันว่าหลังจากวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบ ยี่สิบ ปีเลย ก็คือดาวพลูโตเคลื่อนย้าย เราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับว่าดาวมันเคลื่อนย้าย แต่ในทางโหราศาสตร์ มันเคลื่อนย้ายแล้วก็พลังงานที่มันกระทบต่อแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปสำหรับผมมันเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าแบบจะเอายังไงดีกับชีวิต จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางอะไรแบบเนี้ยมันเกิดความกลัว มันเกิดความวิตก มันเกิดความแบบอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมา แต่เมื่อหลังจากวันที่ สิบเก้า โอเค เราเริ่มปรับพลังงานเหมือนมันแบบ มันก็เริ่มเข้าสู่ลู่ทางอะไรบางอย่างของมันนะครับ แต่ละคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันเนาะ ชาวพิจิกครับ ลองมาดูกันว่า อิทธิพลตรงนี้เป็นแนวทางให้กับคุณนะครับ ว่ามันจะส่งผลต่อชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณอย่างไรบ้าง เพราะว่าพลังงานมันเข้ามาสู่ในราศีกุมเนี่ย และมันจะอยู่ในพลังงานของราศีกุมหรือในเรือนเรือนเนี่ยไปยาวๆเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ ก็ลองมาดูกัน ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ชาวพิจิก ขอดูหน่อยนะครับ energy ของดาวพลูโตที่เคลื่อนย้ายส่งผลอย่างไร มันมีคำว่า joy ครับ a time of celebration and success ครับ ความสำเร็จ เวลาแห่งความสำเร็จ ช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนะครับ หรือช่วงเวลาที่คุณจะได้แบบสนุก enjoy มีความสุขกับชีวิต opportunity โอกาสครับ a readiness for change ครับ คือการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เป็น eleven number หมายเลข สิบเอ็ด นะครับ การเปลี่ยนแปลงหรือการให้ความสนใจกับ เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆ ชาวราศีพิจิกครับ มีนะครับ particularity หมายเลขสองครับ หนึ่งบวกสองเป็นสองนะครับ แล้วก็ได้สองอีก angel number ของคุณนะครับ สอง สอง Boost self worth and finance ครับ คืออาจจะให้มันอาจจะเปลี่ยนคุณในเรื่องราวของการวางแผนลงทุนในระยะยาว การวางแผนชีวิต การเห็นคุณค่าในตัวเอง ในงาน ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้ ในหมายเลขห้าขึ้นมาในใบแรกเป็น message ของคำว่า joy ก็คือความสนุกสนาน การ enjoy กับชีวิต มีความสุขกับชีวิต มันคือไพ่ที่บอกว่ามันคือช่วงเวลาที่ดีของการเปลี่ยนแปลงที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จ หรือคุณอาจจะกำลังดึงดูดกับสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนที่มีพลังงานที่สอดคล้องกัน ครอบครัวเพื่อนมิตรภาพนะครับ ที่ช่วยเหลือกันก็ได้นะครับ หรือตรงนี้มันเป็นการสร้าง connection ก็ได้ มันอาจจะมีโอกาสที่เข้ามาที่ให้คุณสร้าง connection ที่ พัฒนาโปรเจกต์งานชิ้นงานนะครับต่างๆของคุณ มันเหมือนกับว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังเข้ามาด้วยพลังงานของไพ่ ในไพ่ใบนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง A Readiness for Change คือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้วดีขึ้น โอกาสบางอย่างเข้ามา คุณเห็นคุณจับ คุณสร้างมันได้เงินดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการ improve นะครับ หรือการเชื่อตัวคุณเอง การพัฒนาศักยภาพของ mindset ของการทำงานขององค์ความรู้ต่างๆ การลงทุนในตัวคุณเองต่างๆ ที่จะนำทางคุณเนี่ยไปสู่การ up skill นะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นการมีโอกาสหรือมองเห็นโอกาสสร้างอาชีพ สร้างช่องทางรายได้เพิ่มก็ได้นะครับ พลังงานบวกคือสิ่งจำเป็นสำหรับคุณมากๆ positive energy คือสิ่งที่จำเป็นกับคุณมากๆ ที่มันจะบอกว่าคุณจะอยู่ในระดับพลังงานแบบไหน และจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาหาคุณ มันคือช่วงเวลาที่คุณต้อง push ตัวเองนะครับไปข้างหน้า จริงๆ คือมันอาจจะมีแรงต้าน บางคนมีแรงต้านมาก เพราะว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าฉันอยู่ที่เดิมก็สบาย ซึ่งผมก็เป็นแบบนั้น แต่มันก็จะมีความรู้สึกว่า เออ ฉันก็อยากเปลี่ยน ดังนั้น ลองดูนะครับ ลองดู มันคือ ความรู้สึกว่า ต้องผลักดัน คุณจะกลายเป็นคิงเป็นควีนหรือเติบโตอะครับ ในในในอาชีพก็ได้ ในสิ่งที่คุณทำก็ได้ มันเป็นสัญญาณแบบนั้นเข้ามานะครับ express yourself ครับ ผลักดันตัวเองออกไป ในไพ่ใบนี้นะครับ มันก็คือแบบการทำสิ่งใหม่ คุณอาจจะทำงานเดิมที่ไม่ได้เปลี่ยนงานก็ได้ แต่มีเนื้องานใหม่ มีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ที่เข้ามาให้คุณได้แบบ ทำมากขึ้น หรือทำสิ่งเดิมนะครับ แต่ เปลี่ยนวิธีรีมันใหม่ ทำมันใหม่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม มันคือการทำสิ่งเดิมให้มันได้ผลลัพธ์ใหม่ก็ได้ หรือคุณใช้ชีวิตแบบเดิมแต่คุณคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ มันจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าคุณทำแบบเดิม ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนการทำของตัวเอง เปลี่ยนการเป็นของตัวคุณเอง แล้วผลลัพธ์มันจะเปลี่ยน ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นคนที่โชคดี คุณก็ต้องเปลี่ยนจากการทำของคุณ การเป็นคนโชคดีทำอย่างไรได้บ้างสำหรับผมคือการอวยพรตัวเอง การอวยพรตัวเองก่อนเลย แล้วผมรู้สึกว่าเออ มันโชคดีจริงๆ จริงๆนะครับ ผมแค่พูดแบบนั้นว่าเมื่อเราอวยพรตัวเองทุกวัน วันนี้ฉันคือคนโชคดี วันนี้ฉันมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามา มันดูเป็นอะไรที่ จะบอกว่าโลกสวยก็ใช่นะครับ แต่ผมแบบทำแบบนั้นอะแล้วผมรู้สึกว่าได้รับการช่วยเหลืออะไรแบบ เยอะแยะมากมาย แล้วแบบเจอผู้คนดีๆครับ นั่นแหละคือสิ่งที่แบบผมจะแชร์ให้คุณฟัง ชาวพิจิกครับ พลังงานตรงนี้มันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงของงานเงินนะครับ แล้วก็คุณภาพการใช้ชีวิตด้วยนะครับ ในไพ่ หมายเลขสองนะครับที่เป็นพลังงานของ Sun in Taurus Taurus เนี่ยเป็นพลังงานของราศีพฤษภที่บอกถึงความมั่นคงความอดทนหรือวัตถุความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง บางคนเนี่ยนะครับ a new beginning is on its way การเริ่มต้นใหม่กำลังมาถึงคุณก็ได้นะครับ การเริ่มต้นการลงทุนนะครับ อะไรแบบเนี้ยการมีไอเดียบางอย่างนะครับ หรือความอดทนของคุณจะนำทางคุณไปสู่การได้รับกำไรผลผลิตนะครับต่างๆ การลงทุนในตัวเองคือสิ่งที่สำคัญด้วยนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย มันส่งผลต่อบทบาทของคุณต่อตัวคุณเองนะครับ คือการพัฒนาตัวเองนั่นเอง หรือบางคนอาจจะเป็นการเจอความสัมพันธ์ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีบุคคลสถานการณ์ผู้คนอะไรบางอย่างที่คุณดึงดูดเข้ามา คนโสดมันก็อาจจะมีแนวโน้มที่เจอคนที่แบบพูดคุยกันชอบกันอะไรแบบเนี้ย ในเรื่องราวของการเงินมันก็คือการแบบ บริหารจัดการการเงินนะครับ หรือจะลงทุนตรงไหนให้เงินมันงอกเงยอะไรแบบเนี้ย มันเป็นโทนพลังงานเหล่านี้นะครับ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยชาวพิจิก ดาวพลูโตเคลื่อนย้ายนะครับ ส่งผลอย่างไร Cancer ครับ Immerse ในไพ่ใบนี้พลังงานของ Cancer นะครับ ราศีกรกฎนะครับ อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ ภายในของคุณนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของปูนะครับ ที่กำลังลอกคราบปูนะครับ คือการลอกคราบก็ได้ การลอกคราบตัวตนเก่าๆสู่ตัวตนใหม่ การกลับเข้าไปสำรวจสภาวะอารมณ์ของตัวคุณกลับเข้าไปที่บ้านภายในของตัวเราอะครับ อืม มันคืออารมณ์นำทางคุณ ต้องบอกว่าด้วยความพิจิกอะครับ คุณเป็นธาตุน้ำเนาะ แล้วก็กรกฎก็คือธาตุน้ำเหมือนกัน คืออารมณ์ที่นำทางเรานะครับ ดังนั้นคุณจะใช้อารมณ์นำทางอย่างเดียวไม่ได้ ในบางครั้งนะครับ คุณอาจจะต้องใช้หัวใช้ใจในการนำทางในการทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าถามว่าในไพ่ใบนี้คืออะไร คือตราบใดที่คุณเชื่อเซนส์ของตัวคุณเองอะเซนส์ของคุณจะนำทางคุณไปสู่อะไรที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ อืม ขอดูนะครับในไพ่ทาโร่หน่อยว่าชาวพิจิกครับ การเปลี่ยนแปลงของพลูโตตรงนี้ส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้าง พลังงานของธาตุน้ำ enjoy กับชีวิตอย่างที่บอกว่าไพ่อารมณ์ขึ้นมา อารมณ์ อารมณ์นะครับ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณในแต่ละช่วงเวลา อย่าง อย่างที่ผมรู้สึกเลย ตราบใดที่เรารู้สึกดี อารมณ์ดีกับชีวิตอะ เราจะเห็นได้ว่ามัน มันมีสิ่งดีๆเข้ามา มันมีสัญญาณของบุคคลที่เข้ามา คุณกำลังดึงดูดคนที่ใช่ สิ่งที่ใช่ งานที่ใช่ โอกาสที่ใช่ เข้ามาหาคุณ ดังนั้นถ้าคุณถูกปฏิเสธจากอะไรก็ตาม จากงานที่คุณไปสมัครจากความสัมพันธ์ที่คุณไปบอกอะไรแบบเนี้ย มันแปลว่าสิ่งนั้นมันไม่ได้คู่ควรกับคุณ แต่มันมีสิ่งที่คู่ควรนะครับ เข้ามาหาคุณให้คุณได้แบบ เฮ้ย สิ่งนี้แหละ คนนี้แหละ อะไรแบบเนี้ยนะครับ Queen of Coins ครับ พลังงานของการเงินนะครับ Five of Swords Six of Wands ความสำเร็จในงานอาชีพ การเติบโตในงานนะครับ หรือการได้กำไร การได้เงินจากการขาย จากงานผลงานต่างๆของคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นดีลธุรกิจที่ใหญ่ที่ใช้เงินก้อนโตอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือใครที่ทำงานของตัวเองกิจการของตัวเอง มันก็อาจจะเป็นในลักษณะของ การบริหารจัดการการเงินทำรายรับรายจ่ายหรือวางแผนทางการเงินนะครับ ที่แบบที่ดีขึ้นก็ได้ มันมีพลังงานของการเงินหรือสิ่งบางอย่างที่มันเวียนหรือหมุนเข้ามา เข้าเข้ามาหาคุณนั่นเองนะครับ สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยการเงินไม่มั่นคงหลังจากนี้เนี่ยมันจะมั่นคงขึ้น สิ่งสำคัญเลยคือความเชื่อของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าการเงินไม่มั่นคงทำไมมันมีแต่รายจ่ายออกไป ให้คุณลองมองดีๆว่า สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องจ่ายเงินออกไปใช่ไหมครับ ดังนั้นอย่าไปกลัวครับ แต่ให้ใช้ ตอนที่คุณจ่ายเงินอ่ะคุณต้องใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีเงิน เงินนี้ให้อะไรฉัน ฉันสามารถใช้เงินนี้ซื้ออะไรได้ ฉันขอบคุณเงินตรงนั้นมากกว่า นั่นคือสิ่งที่แบบเราไม่ค่อยได้ทำนะครับ การเปลี่ยนแปลงของพลูโตตรงนี้นะครับ จะส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้าง ความอดทน เนี่ยครับไพ่เงินขึ้นมาแปดเหรียญ แปดเหรียญคือความอดทน แปดเหรียญคือการลงทุนพัฒนา ตัวเรา คุณอาจจะพัฒนาตัวเองให้มีองค์ความรู้มากขึ้นเพื่ออะไร เพื่อไปสร้าง แหล่งช่องทางรายได้ใหม่ๆ คุณอาจจะลงทุนใน ในธุรกิจของคุณเพิ่มขยายตัวเองออกไป มันคือการขยายการเป็นคุณออกไป ขยายความเชื่อว่าคุณสามารถหาเงิน หรือมีเขาเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นได้ Five of Wands Five of Wands นะครับ มันขึ้นมากับหัวคือ อะไรก็ทำคุณไม่ได้ ใครทำร้ายคุณไม่ได้ ใครที่ คิดไม่ดีหวังไม่ดีอะไรกับคุณ พูดไม่ดีอะไรกับคุณ ทำคุณไม่ได้นะครับ มันเหมือนกับว่า มันคือช่วงเวลาของสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ ดังนั้น ใครว่าอะไรคุณ ใครคิดไม่ดีกับคุณ คุณแค่มาสำรวจตัวเองว่าเรา reaction หรือเราแบบ ตอบตอบสนองกับสิ่งนั้นอย่างไร ถ้าคุณไม่ตอบสนอง คุณอยู่คนละระดับกับเขาแล้วครับ คุณอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงกว่าเขา แต่ถ้าคุณยังไป เขาด่ามาคุณด่ากลับ เขาเกลียดคุณคุณเกลียดกลับ คุณอยู่ในระดับเดียวกัน พลังงานเดียวกัน สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดเข้าหากัน แต่ในไพ่ใบนี้นะครับ มันคือ สิ่งที่ อยู่คนละขั้วแล้วนะครับ ดังนั้นคุณอย่าลดพลังงานของตัวเองลงไป หรืออย่างหนึ่งนะครับ ในไพ่ใบนี้คือ Five of Wands คือ การแข่งขันกับตัวเองนั่นแหละนะครับ แข่งกับตัวเอง ดีที่สุด เราก็มี justice ครับ ความ ความไม่ยุติธรรมอะไรต่างๆ ความไม่แฟร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าคุณมอง ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบ ชอบความยุติธรรม อะไรที่มันไม่แฟร์ครับ คุณจะรู้สึกไม่ดี ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า เราอย่าไปใส่ใจนะครับ เราอย่าไปใส่ใจ หรืออีกอย่างหนึ่ง justice คือความถูกต้องความชัดเจนในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะกำลังตัดสินใจได้ด้วยนะครับ เพราะว่า Two of Coins กับ justice เนี่ยมันเหมือนกับชั่งน้ำหนักเนาะ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณจะเห็นชัดเคลียร์ชัดเจนนะครับในเป้าหมายบางอย่างของคุณหลังจากนี้ก็ได้ครับ โดยภาพรวมทวนพลังงานมันมีความสำเร็จ มันมีทิศทางการเงิน การบริหารจัดการเงินที่ต้องบอกว่า มันจะดีขึ้น ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะ ผมผมอธิบายแนะนำไปหมดแล้วนะครับ ทั้งในเชิงของมุมมอง mindset ทางการเงินด้วย แล้วก็เราก็ต้องบริหารจัดการการเงินด้วยความรู้สึกที่เรามีต่อเงินด้วยนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เงินของคุณจะไหล flow มากขึ้นในเนี่ยหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ เราขอดูคำแนะนำสำหรับชาวพิจิกหน่อย Take the lead ครับ เป็นผู้นำในตัวเองไพ่ใบนี้นะครับ คือ ผู้นำนะครับ ผู้นำในที่นี้คือผู้นำทางความคิดของตัวเอง แล้วก็ คุณกำลังไปในเส้นทางครับ หรือชีวิตหรือแผนที่ชีวิตที่แบบ ที่ดีอะครับ กับคุณ เราก็มี you are never alone ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะกำลังดึงดูดนะ ความรักความสัมพันธ์หรือการช่วยเหลือคือหรือการ support บางอย่าง คุณจะไม่โดดเดี่ยว มันอาจจะเป็นพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ครับว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนั่นเองนะครับ ก็ เวลาที่คุณรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือต้องการความเมตตาจากจักรวาลคุณร้องขอออกไปได้เลยนะครับ ว่าขอการนำทางขอการช่วยเหลือ ขอการ support ขอการสนับสนุนนะครับ ในเส้นทางนี้อะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวราศีพิจิก หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ